KFC ค่ะ ใครยังไม่นอนมั่ง
ยังไม่มีคนเข้าเลย
อืม
กล้องซัมซุงถ่ายคืนดีกว่าเหรอ
อยากกินไก่ร้อนๆที่ดูอ่ะ
ทำไม
วิงแซบจะหนังไก่กับกรอบ <laughs> ไม่หลับไม่นอนกันเนาะ กระตุกไหมในนี้กระตุกไหม <laughs> พี่เขาทำร้ายเลยรู้ปะ รายงานเพจดีกว่า <laughs> วิงแซบมันอร่อยเนาะ มันจะแบบ เปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วจิ้มกับซอสผสมอย่างเงี้ย <laughs> หิวกันเป็นแถวเลยทำไมทุกคนต้องหิวกันด้วยอ่ะ ตามมาจากบิโก้ไลฟ์ด้วยเหรอ เนี่ย แล้วเวลากินวิงแซ่บอ่ะมันจะติดมืออย่างเงี้ย จะต้องขออนุญาตนะคะใช้มือกินเพราะว่า มันได้อรรถรสในการดูดมากคือเวลาผงๆไอ้เผ็ดๆเนี่ยมันติดมือแล้วดูดตามแบบ เข้าใจ feel ใช่ไหมใครที่ใช้มือกินจะรู้ใช่ไหมคะว่าแบบ มันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันได้ ทำร้ายกันเกินไปปิดแป๊บ จู้
62 โคตรขาวเลยอยู่ในเนี้ย
ด้วยนี่นะ
อันนี้เพิ่งออกจากเตาเลยนะ ร้อนปะ
ดูควัน เห็นควันปะวะ โอ้ดูควันดูควัน เห็นควันปะ ร้อนๆอ่ะเพิ่งออกจากเตาอ่ะเพิ่งออกจากกระทะเลยอ่ะ มันดีงามพระราม8มาก
รามสาม
พระราม3นี่เราอยู่พระราม3สาขานี้มันเปิด24 ชั่วโมงอ่ะ ใครได้อยู่ใครได้ดูอยู่นะคะ กดแชร์ด้วย แล้วก็บอกว่าใครยังไม่นอนดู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  เร็วกดแชร์เร็ว บอกว่าใครยังไม่นอนกดดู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  อย่าดูคลิปนี้คนเดียวกูจะไม่ทน นี่หนัง ร้อนๆอ่ะ ตามมาจากพิโก้เลยนะคะเนี่ยขอบคุณค่ะ ย่อยมาก เยอะนะคะ ฟังเสียงนะ ฟังเสียงหนังนะ ได้ยินเสียงหนังปะนั่งกรุบมากพูดเลย ฟังใหม่ไหม มีความสุขจังเลยเว้ย อรรถรส แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ กดแชร์ตอนนี้เลยให้เห็นกันสดๆไปเลย อย่าทนดูคลิปนี้คนเดียว คือไม่ได้เป็นคนที่กินอะไรแล้วดูอร่อย แต่กินอะไรแล้วอร่อยจริงๆถ้าไม่อร่อยจ๋าไม่ถ่ายเลยนะเว้ย inner มันไม่ได้ ตักไปดู คุ้มนะ วิงแซ่บ นี่ขนาดเมื่อกี้ กินน้ำพริกแม่ไม่หมดถ้วยแล้วนะ แค่นั้นกระดูกดีน้ำลายแตกไปดิ แชร์แล้วน่ารักมาก ใครแชร์คลิปนี้ ขอให้หุ่นดีเพียวๆกันทุกคน เพราะแบ่งความอ้วนให้คนอื่นไปหมดแล้ว อร่อย ที่มันอร่อยขนาดนี้เพราะอะไรรู้วะ หนึ่งหิว สอง อยากกินอยู่แล้ว พอหิวก็อยากมารวมกันกลายเป็นย่อย
ไม่ใช่เพราะเราเหรอวะ
ถ้ามีข้าวเหนียวส้มตำจะแซ่บกว่านี้ แต่มันปิดหมดแล้วไงถามสองมันไม่มี เราไม่เชื่อเธอหรอก อุตส่าห์หนีจากบิงโกยังมาเจอในนี้ เพราะเราออกจากบิงโกแล้วมาไลฟ์ในแล้วเรามาไลฟ์ในนี้เธอเลยตามมาต่างหาก เธอเสพติดการกินของเราต่างหาก อย่าดูคลิปนี้คนเดียว แชร์ให้สถานซวงกันไปข้าง เสียงใครไม่รู้ ได้ยินใครวะไม่ได้ยินเสียงใครเลย วิญญาณเหรอ หนูหนีออกมาก่อน <laughs> หนีออกมาจากบิ๊กพ่อ ไลฟ์ หนังแบบกรุบกรุบ ได้ยินกรุบกรุบปะ
รัก
ใครทนไม่ไหวผูกคอตาย <laughs> มาม่ามีมาม่ามี สาแก่ใจเลยเนาะ ใช่เรื่อง
น่ากิน
ดูแล้วแป๊บนึง เอาทีละอย่างหนังก็เยอะ อืม ไข่ทอด ไม่เอาไม่ฉีกดีกว่า เขาบอกหนูควรเป็นพรีเซนเตอร์ของกินเว้ย ก็ถูก top comment คืออะไรวะ อยากให้ถึงพรุ่งนี้เช้าไวๆจะไปกินบ้าง อย่าไปไก่ให้เธอแท้ ได้แล้วไม่อยากไม่ข่มตานอน
เขาไม่กินแล้วแต่ต้องกินดิ
หนังอีกเยอะเลยนะ บ้าไปแล้วอกสี่วิงแซ่บหกอู้ อู้
เต็งบอกเต็งจะกินวิงแซ่บ12 ชิ้นเลยครับเว้ย
จะกลับบ้าน
ไม่
ที่นี่เขาไม่เก็บโต๊ะได้ที่นี่เขาเปิด24 ชั่วโมง ลอง search Google เลยเว้ย KFC 24 ชั่วโมง ชอบตรงกระดูกอ่อนมันมากเลยอะกรึบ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  อย่าเกลียดกันเลยนะ เรารักนะเว้ยเราเลยมาไลฟ์ตอนนี้ให้ทุกคนได้ดู และถ้าเกิดเธอรักเรา เธออย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ อย่าทนดูคลิปนี้คนเดียว เข้าใจไหม
อูซี่ตา
เออกรึบกรึบอ่ะอร่อย อยากกินเผือกบดเหมือนกันนะ ร้อนๆเนาะสบายท้อง
มันหมดอ่ะ
เออปุ๊บเลย ร้อนเน็ตหมดอ่ะ เดี๋ยว
บ้าไม่หมด
เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรดี เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ จะไปสั่ง มันบดเพิ่มมากิน ก่อนไป เราต้องบอกว่า อร่อยมากขอโทษนะคะที่ทำให้หิวไปกันแล้วนะบ๊ายบาย